ระบบ SLA หรือ Successmore Leadership Academy เป็นระบบที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อยกระดับความสำเร็จให้กับนักธุรกิจ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในทุกๆองค์กร ตัวชี้วัดความสำเร็จของธุรกิจนั้นๆ หรือองค์กรนั้นๆ ก็คือศักยภาพของคน ดังนั้นระบบ SLA เนี่ยสามารถที่จะยกระดับ ทั้งในเรื่องของ mindset ความรู้ทักษะ หรือพลังงานอารมณ์ความรู้สึกตลอดจนการสร้างวินัยในการทำธุรกิจอย่างมืออาชีพ คือคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าสามารถที่จะถูกยกระดับในเรื่องเหล่านี้ได้ คนคนนั้นเนี่ย สามารถที่จะยกระดับภาวะผู้นำและสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ดังนั้นระบบ SLA ของ Successmore ซึ่งถูกพัฒนามาเป็นเวลา 7 ปีเศษๆสามารถที่จะช่วยนักธุรกิจที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับ Successmore และถ้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและเอาความรู้ไปใช้ การันตีเลยครับว่าคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จ ระบบ SLA สามารถที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้คน เพราะความรู้ที่สอนในระบบ SLA ก็จะมีความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพแนวใหม่ ซึ่งเป็นแนว ในการป้องกันโรค ผมเชื่อว่าทุกๆวันนี้เนี่ยคนป่วยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น หลักคิดที่ดีนั่นก็คือการที่จะเรียนรู้วิธีในการป้องกันโรคเพื่อไม่ให้เจ็บป่วย และระบบ SLA ก็มีหลายหลักสูตรด้วยกันที่ยกระดับความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ เช่นเรามีหลักสูตร training ความรู้ในการดูแลสุขภาพ เรามี Wellness Insight Professional ซึ่งสอน 1 วันเต็มๆ ให้คนมีความรู้ในเรื่องของการป้องกันโรค และ Optimal Health ว่าเราจะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์เนี่ยได้อย่างไร และยังมีหลักสูตร Product Insight ซึ่งเจาะลึก ความรู้ในการดูแลสุขภาพจากผลิตภัณฑ์รายตัว ซึ่งเราจะรู้ถึงส่วนประกอบที่ดีๆ ของผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น และล่าสุดเราก็จะมีหลักสูตร Health Creator Camp ซึ่งจัด 3 วัน 2 คืน ใครก็แล้วแต่ที่อยากยกระดับขีดความสามารถในการดูแลสุขภาพแนวใหม่ ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้กับระบบ SLA ซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมการดูแลสุขภาพ เมื่อตัวเราเองมีความรู้ในการดูแลสุขภาพดีแล้วเราก็ส่งมอบคุณค่าไปช่วยเหลือผู้คนในการดูแลสุขภาพ ตรงนี้เป็นคุณค่าหลักที่ Successmore ของเราส่งมอบอย่างต่อเนื่องครับ สินค้าของ Successmore เรามีหลายหมวดด้วยกัน แต่หมวดที่ช่วยยกระดับสุขภาพให้กับผู้คนเนี่ยเราตั้งชื่อกลุ่มว่า Nutrinal ซึ่งในกลุ่มนี้เราก็มีสินค้าอยู่ทั้งหมดในขณะนี้ 27 รายการด้วยกัน เอาเป็นสินค้าหลักๆ ยกตัวอย่างเช่น สินค้าที่เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายของเรา เราก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่า SOD Enzyme Superoxide Dismutase ซึ่งสามารถเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายของเรา เพื่อให้เราจัดการสิ่งแปลกปลอมอนุมูลอิสระจากอาหารต่างๆ ที่เข้าสู่ร่างกายของเรา ให้ออกไปจากร่างกายของเราทำให้เซลล์ในร่างกายของเราแข็งแรง โอกาสที่จะป้องกันโรคเสื่อมต่างๆ ก็จะทำได้อย่างยอดเยี่ยม ตลอดจนเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ โดยเรามีน้ำว่านหางจระเข้ที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายของเรา ใครที่มีอาการปวดข้อ ใครที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อ ใครที่มีแผลต่างๆ เช่น โรคกระเพาะอาหารอักเสบ ก็สามารถที่จะใช้น้ำว่านหางจระเข้ในการที่จะช่วยลดการอักเสบได้ เรายังมีผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ดีๆ ที่ทั้งดีท็อกซ์ลำไส้และดีท็อกซ์ตับในร่างกายของเรา เพื่อทำให้สารพิษต่างๆ ออกจากร่างกายของเรา และเรายังมีสินค้าที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรา ยิ่งในช่วงโควิดระบาดแบบนี้ เรามีสินค้าที่เสริมภูมิต้านทานทำให้เม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็สามารถที่จะ ป้องกันความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิดได้ และเรายังมีสินค้าที่บำรุงสายตา บำรุงกระดูกและข้อบำรุงสมองต่างๆ ซึ่งเรามีสินค้าถึง 27 รายการในขณะนี้ ที่ล้วนแล้วแต่ส่งเสริมทำให้สุขภาพร่างกายองค์รวมของเราแข็งแรง เพื่อทำให้เราดูอ่อนเยาว์กว่าวัย และทำให้เรามีอายุยืนยาวได้ ใครก็แล้วแต่ที่เมื่อเข้ามาร่วมธุรกิจกับ Successmore แล้ว ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จ ขอเพียงแต่เข้ามาเรียนรู้ในระบบ SLA ของเรา เรามีหลักสูตรต่างๆ มากมายอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้ และถ้าใครต้องการมีความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ เข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญเมื่อเรียนรู้แล้ว เอาความรู้ไปใช้ เอาความรู้ไปส่งมอบคุณค่า คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เพราะปรัชญาของธุรกิจของ Successmore ของเราก็คือ คุณต้องส่งมอบคุณค่าไปช่วยเหลือผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จ ตัวคุณเองถึงจะประสบความสำเร็จครับ